นี่คือไม้ตะขอไม้ข้อหรือแบบบ้านเราเอิ้นว่าไม้ข้อ อันนี้คือไม้มะขาม แตกต่างกันแบบไหนใช่ไหมหนึ่งอะต่างกันที่สีเนาะลูกค้าสีตะขอจะแดง สีมะขามจะเป็นขาวๆเหลืองๆอะแล้วต่างกันอีกอันที่สองคือ ตะขอลาจะเข้ายากกว่า ตะขอมีความเหนียวกว่านิดๆโอเคค่ะขอบคุณค่ะ ตายแล้วลูกค้าอ่านภาษาลาวไม่ออกบัดนี้ เออลูกค้าช่วยแปลให้หนูหน่อย อันใดมั่น ฮึ มีลูกค้ามีบ้านส้ม เขียงไม้มะขามโชคอรไทยลูกค้าไปบ้านส้มได้ สั่งแล้วจ้าขอบคุณนะคะ ลูกค้า ดูใหญ่สุด ใหญ่สุดคือ20 นิ้วนะ ลูกค้าหนูแม่ค้าอ่านภาษาลาวไม่ออกแม่คืออะไรนะ นี่นี่อันนี้แปลให้หนูเนี่ยหนูจะได้ตอบแล้วถูก อันไหนมันทนกว่ากัน ทนทั้งคู่ลูกค้ามะขามก็ทน8 นิ้วขนาดไหนคะ9 นิ้วไม้ตะขอนี่ประมาณนี้ลูกค้าประมาณนี้แหละเนี่ย9 นิ้ว ใช่ลูกค้าไปลองดูก่อน ลูกค้าลองแล้วแบบ ถ้ามันดีมันเนี่ยลูกค้าค่อยพิจารณามาซื้ออันใหญ่ลองอันเล็กๆ ถ้าเราได้ไปแล้วมันโอเคนะ แบบเดือนหนึ่งมันยังไม่แตกเลย กำลังงามใช่ไหมได้ลูกค้า โอ้ยหนอลูกค้าหนูนี่อ่านภาษาลาว อยู่ปากเซ ฮะ ลูกค้า
แล้วอยู่ปากเซอยู่
อยู่ไสปากเซ
อยู่พุ่นแล้วช่องเม็ก
อ๋อปากเซอยู่ทางช่องมิกไหมเออเนี่ยแม่หนูจักอยู่แต่หนูบ่จักได้ลูกค้า เอาใหม่เอาใหม่ลูกค้าโอ้มาอ่านอยู่นี่ลูกค้าอ่านมาทันมีลูกค้าจิ้มที่ เขียงไม้มะขามโชคอะไรลูกค้าพิมพ์เข้าไปได้เลยค้นหาได้เลยว่าแบบเขียงไม้มะขามโชคอรไทย ทั้งสีฟ้าสีส้มมีหมดสีดำแบบนี้ก็มี ลูกค้าขอดูใหญ่สุดใช่ไหมเออนี่อ่ะใหญ่สุดเดี๋ยวหนูกลับกล้องให้ดู เออหนูอ่านมาออกลูกค้าแล้วหนูก็พยายามตั้งใจอ่านขนาด อันนี้ลูกค้านี่20 นิ้วคือตัวหนานะหนา5 นิ้วเลย นี่รับประกันให้เหมือนกัน มีซื้อเขียงแล้วรับประกันมาซื้อที่หนูนี่แหละ ถ้าไม่ดีไม่อะไรด่ามาได้ลูกค้าด่าทางแชทนะ ด่ามาเลยแม่ค้ามันคือเป็น หนึ่งสี่ด่ามาเลย หนูจะได้ปรับปรุง ได้กรุงเทพได้เหมือนกันขอบคุณค่ะลูกค้าสั่งมาได้เลยเดี๋ยวหนูเลือกอันสวยๆให้ทุกอันอยู่แล้ว ทำไมขอตัวมีมือจับไม่เป็นเนี่ยตัวที่เกือบแล้ว เออไปเปิดไมค์ตะขอเออนั่นแล้วมันก็ได้มัน ไปเปิดไมค์ตะขอได้15 อันพ่อบ่ พ่ออยู่ว่างหนา8ก็9 นิ้วเท่านั้น ไม่ใช่อะไรลูกค้า ถ้าเราไปส่งช้า TikTok เพิ่นโมโหเด้เพิ่นก็จะปิดกันการมองเห็นเราเราต้องแบบเราอยู่กับเขาเนาะเราไปอยู่ในชุมชนเขาเราก็ต้องทำตามกฎเขาคือปกติ เนี่ย เออลูกค้าเห็นไหมเนี่ยจุดดำๆตรงนี้มันไม่ใช่ลานะ เนี่ยไม้ตะเคอคือจุดดำๆตรงนี้เห็นไหมนี่
ตัวนี้หน้าเก่ามัน
จุดดำๆตรงนี้ไม้ตะเคอไม่ใช่ลาลูกค้า มันคือ
หน้าเก่าตัวนี้หน้าแปด
แม่ค้าถืออยู่คือเจ๊กนิ้ว
แปด
8 นิ้ว69 บาทไม้ตะเคอลูกค้านี่ อันนี้69 บาท มันไม่ใช่ลาลูกค้า มันเป็นการบีบอัดไม้อะเวลาแบบเรามันเป็นไม้สดเนาะไม้ตะเคอมันจะมียางมีใหม่ของมันแหละ เวลาเราแบบ ได้ลูกค้าสั่งซื้อจิ้มที่ตะกร้าได้เลย
อันนี้มีแกนหอม
อันดำๆตรงนี้แล้วดำๆใหญ่ๆตรงนี้คือแก่นตะเคอนะลูกค้านี่ แต่เมื่อกี้ที่ให้ดูเป็นจุดเป็นจุดอะอยู่ตรงกลางเนี่ยตรงนี้เห็นไหมที่เป็นจุดเป็นจุดพวกนี้น่ะ มันไม่ใช่ลานะลูกค้ามันเกิดจากการ บีบอัดเครื่องกลึงอะมันบีบแล้ว ไม้ตะเคอมันจะมียางมีน้ำของมัน มันก็แบบนี่ลูกค้าดูนี่ มันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้นี่ นี่มันจะมาแบบนี้เองของมันเลย อันนี้คือไม้ตะเคอเห็นไหมนี่ เนี่ย แล้วมันเราพยายามขัดให้มันออกอยู่แต่มันไม่ออก แต่มันเป็นเฉพาะไม้ตะขอนะลูกค้าขนาดไม้มะขามเนื้อสวยๆอ่ะ ไม้มะขามขาวๆนี่ ไม่เป็นนะลูกค้า สั่งมาใช้แล้วเนื้อดีมากไม้ตะขอใช่ไหมจริงลูกค้าหนูก็เสียไม้ตะขอตะกี้หนูบ่เสียเด้ ตะกี้หนูไม่เชียร์ไม้ตะขอเลย ตอนนี้หนูเชียร์ไม้ตะขอแล้วหนูขายแล้วหนูสบายใจที่สุดคือขายไม้ตะขอ ไม่ต้องไปห่วงว่ามันจะเค็มจะอะไรไหม ไม่ ต้องห่วงว่ามันจะขึ้นราไหมเอออันนั้นขิงไปก่อน100 ปีนั่นให้ขิงไปเลย <laughs> 10 นิ้วลูกค้ารอสักเที่ยง ไม้ตะขอ10 นิ้วยังไม่แห้งลูกค้ารอเที่ยงนะเดี๋ยวหนูมาไลฟ์อีกรอบหนึ่งคือตอนเที่ยง ตอนนี้ลูกค้าอย่าเพิ่งสั่งถ้าสั่งตอนนี้ TikTok จะแบบ เฮ้ยสั่งแล้วต้องส่งนะ เจ้าไปส่งให้ลูกค้าเจ้าเดี๋ยวนี้ทำว่าส่งคอยสิตัดคะแนนล้านเจ้า TikTok มันจะเป็นแบบนี้เลย เราจะเปิดสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ลูกค้าเราไม่เก่งขนาดแบบ เออ เหมือนร้านใหญ่ๆเขาแบบนั้นเลย มีลูกค้ามีนะรอสักเที่ยงเที่ยง โอ้บ้านส้มไม่มีไม้ตะเคอลูกค้ายังไม่เอาตะกร้าใส่ หนูปิดไว้ลูกค้าหนูปิดไว้เพราะว่ามันหมดไงหนู TikTok มันเปิดง่ายไงลูกค้า TikTok มันแบบใช้อีกอันนึงเปิดมันเปิดได้ง่ายๆ แต่บ้านส้มมันต้องไปตั้งค่านู่นนั่นแต่เดี๋ยวเราเปิดให้ แต่มีแต่ไม้มะขามลูกค้าในบ้านส้มมีไม้มะขาม จริงลูกค้าลองเปิดใจใช้งานดูมันอาจจะแบบ ได้เลยลูกค้าได้เลย มันอาจจะเปรียบเทียบมันจะเหมือนเสื้อผ้าสี มะขามมันก็จะเป็นผ้าขาวเนาะเออ นี่ มันก็จะแบบมีโอกาสเปื้อนง่ายหน่อยมีอะไรหน่อยมันคือปกติของไม้มะขามเนาะเนี่ยแต่ไม้ตะเคอลูกค้ามันเป็นสีแดงๆเนาะเอออย่าไปบอกบาปแกเดี๋ยวแก บอกให้ <laughs> เนาะเออ เมื่อก่อนสัปดาห์ที่แล้วโดนปิดกั้นลูกค้าเชื่อไหมหนูไลฟ์สดมีคนดูหนู7 คน โอ้ตอนนี้เรารัก TikTok มาเปิดค่าการมองเห็นให้ ลูกค้าได้ไปแล้วใช้งานได้เลย ลูกค้าได้ไปแล้วล้างใช้งานได้เลย ลูกค้าไม่ต้องเอาไปแช่นะ เขียงร้านหนูคือไม่ต้องแช่ หนูจะมีแบบ เขียงร้านหนูได้ไปแล้ว ไม่ต้องแช่น้ำเกลือ ไม่ต้องแช่น้ำเปล่าไม่ต้องทำอะไรเลย แกะออกจากกล่องล้างใช้งานได้เลย เอาน้ำยาล้างจานเนี่ยแหละล้างแล้วก็ตั้งไว้ใช้งานได้เลย อยากสับลูกค้าสับได้เลยหนูรับประกันเขียงแตกให้เดือนหนึ่งถ้าสมมติว่าหลังเดือนหนึ่งแล้วลูกค้าอยากแช่มันเริ่มแล้วแล้วอยากแช่ก็แช่ได้ อันนั้นอยู่ที่พิจารณาของลูกค้าแล้ว ใช่ไหมหรือแบบลูกค้าแม่ค้าไม่สะดวกใจเลยไม่แบบ มันดูมีรอยร้าวอะไรไม่แบบ ไม่มั่นใจ อยากทาน้ำมันเพิ่มได้ไหมทาได้แต่ห้ามแช่น้ำนะเอาน้ำมันพืชมาทาด้านหน้าได้ ถ้าแบบ ไม่สะดวกใจจริง ๆ แบบเขาเรียกว่าอะไร ไม่มั่นใจอ่ะ เอาคือเย็นบัดน